ลิซ่าพูดถึงความเป็นส่วนตัวในฐานะศิลปิน บางครั้งก็อยากจะหน้าสด อยากใส่ชุดนอนออกไปข้างนอกบ้างทำเอาแฟนๆ ต่างก็เอ็นดูเป็นอย่างมาก เมื่อล่าสุด นิตยสารเพลงชื่อดัง Rolling Stone ชวนให้ศิลปินหญิงมากความสามารถ อย่างเทล่าและลิซ่า มาร่วมพูดคุยถึงชีวิตในการเป็นศิลปิน และเรื่องราวในการเติบโตของพวกเธอในแต่ละคน ในรายการ Musician on Musician และลิซ่าก็ได้พูดถึงประเด็นความเป็นส่วนตัวของเธอ ในฐานะเป็นศิลปินด้วย โดยเทล่าได้ถามคำถามลิซ่าว่า มันเป็นเรื่องยากแค่ไหนที่จะอยู่ในจุดที่คุณกำลังอยู่ จุดที่ผู้คนรู้จักคุณมากมาย ซึ่งลิซ่าได้ตอบว่าก็ยากตรงที่ไม่มีความเป็นส่วนตัว ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณก็น่าจะเป็นเหมือนกัน ถ้าคุณออกไปที่ไหนสักที่ คนก็จะยื่นมือถือมาใกล้หน้าคุณเลย ซึ่งบางครั้งคุณไม่ได้พร้อมที่จะถูกถ่ายภาพ บางครั้งคุณก็แค่อยากจะหน้าสด ใส่ชุดนอนออกไปข้างนอก ไปกินข้าว ซึ่งบางครั้งมันเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน แต่ฉันก็เริ่มชินแล้วล่ะนอกจากประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวของลิซ่าแล้ว ก็ยังพูดถึงผลงานเดี่ยวอีกด้วยว่า ในช่วงที่ผ่านมา เธอเคยทำเพลงกับโปรดิวเซอร์ชาวเกาหลี แต่พอมาร่วมงานกับ RCA Record เธอก็ได้พบกับคนใหม่ๆ ได้หาตัวตนและสีสันใหม่ๆ พร้อมกับเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในทุกๆสัปดาห์ของการทำงาน และถึงแม้ว่ามันจะท้าทาย แต่เธอก็อยากจะสนุกกับมันโดยเธอได้บอกว่าสิ่งนี้ยากมาก มีแรงกดดันเยอะเลย แต่ฉันก็พยายามจะสนุกให้มากที่สุด เพราะโมเดลเหล่านี้ไปได้ไวจริงๆ ดังนั้นฉันจะพยายามสนุกแล้วก็เรียนรู้ด้วยการลองทำอะไรเสี่ยงๆดูบ้าง เหมือนกับว่าตอนที่อยู่กับวง คุณมีสาวๆคนอื่นคอยเป็นเพื่อน แล้วเขาก็สนับสนุนเราดีมาก ถ้ามีอะไรก็แค่ถาม เขาก็จะตอบด้วยคำแนะนำที่ดีที่สุด แต่พอมาทำงานคนเดียว ฉันก็แบบว่า โอ้ ลิซ่ายังได้กล่าวด้วยว่า บางครั้งเธอก็ถามตัวเองว่าเธอตัดสินใจถูกไหม หรือควรทำอะไร แต่เธอก็เชื่อว่าตัวเองต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง ทำมันต่อไป แล้วผลลัพธ์ก็จะออกมาดีเอง ฉันก็แค่ต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ฉันมีความสุขกับผลลัพธ์ที่ออกมา ตราบใดที่ฉันมีความสุข ก็จะไม่มีใครมาพูดอะไรได้ ล่าสุด ฉันได้มีโอกาสแสดงในซีรีส์ The White Lotus นั่นเป็นผลงานการแสดงครั้งแรก ฉันทั้งตื่นเต้นและกังวลมาก แต่ก็คิดว่าเราเคยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมามากมาย ดังนั้นก็แค่ต้องแสดงสีหน้าบนกล้องให้ได้ ฉันก็แค่อยากลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีโอกาสทำมาก่อน เพราะฉันร้องเพลงมาตั้ง 8 ปี ดังนั้นบางครั้ง ฉันก็แค่รู้สึกว่าต้องมีอะไรใหม่ๆ ลองทำดูลิซ่ากล่าว และล่าสุด สื่อดังเกาหลีสปอร์ตวีนิวก็ได้รายงานข่าวการขึ้นโชว์บนรันเวย์ระดับโลกอย่าง Victoria's Secret ในฐานะแขกรับเชิญพิเศษของลิซ่าแบล็คพิงค์โดยได้พาดหัวข่าวว่า เธอได้พิสูจน์แล้วว่าคือศิลปินระดับโลกตัวจริง โดยสปอร์ตทีวีนิวได้รายงานว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ได้พิสูจน์ความเป็นอยู่ระดับโลกของเธอแล้ว ลิซ่าได้ร่วมงานกับแชร์และไทล่าในฐานะแขกรับเชิญพิเศษที่แฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ซึ่งกลับมาจัดที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา หลังจากหายไปประมาณ 6 ปี ลิซ่าได้เปิดตัวแฟชั่นโชว์ด้วยเพลง Rockstar โดยทำการแสดงที่มีพลังดึงดูด ซึ่งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เธอยังแสดงท่าทางเหมือนเดินบนรันเวย์ โดยมีทัศนคติที่เข้ากันได้ดีกับโชว์ทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้ชม หลังจากนั้นลิซ่าก็ได้กลับมาที่รันเวย์อีกครั้ง และนำเสนอการแสดงเพลง Moonlit Floor ที่เพิ่งปล่อยออกมา โดยเติมเต็มโชว์ด้วยเสียงร้องที่มีเสน่ห์ทำให้โชว์ยิ่งมีความหลากหลายมากขึ้น